เอาไปปล่อยตอนสายแต่มันคลอดลูกในกรงพอจะเอาไปปล่อยแม่มันกระโดดหนีต่อมาลูกมันตายบาปไหม เอากรงดักหนู เอาไปปล่อยตอนสายแต่มันคลอดลูกในกรง เอากรงดักหนูเอาไปปล่อย ตอนสายแต่มันคลอดลูกในกรงพอจะเอาไปปล่อยแม่มันกระโดดหนี ต่อมาลูกมันตายบาปไหมคะ อ๋อ ก็ไม่ได้มีเจตนาเนาะ ช่องนี้ช่องอาจารย์จะ เมื่อวานได้ถ่ายรูปกับอาจารย์เบนเออสาธุ อยากถือศีลห้าแต่ติดฆ่าสัตว์ตบยุงทุกวันมึงก็เลิกสิมึงก็เลิกตบนะมันจะเป็นอะไรล่ะมึงอยากรักษาแต่มึงไม่รักษาหมายความว่าอะไรวะ ใส่บาตร ออนไลน์ได้โดยการ เราสั่งกับข้าวแล้ว เออสาธุ ส่วนเพื่อนที่เป็นศาสนาอื่นไปฟังธรรมได้ไหมครับทำไมจะไม่ได้ล่ะ อีกสองเดือนเจอกันใหม่นะคะอาจารย์ใครวะ เมียบอกถ้าบ้านมีตุ๊กแกคือบ้านที่มีผี มันจริงไหมครับ บ้านที่มีเมียครับเมียอย่างมึงก็เป็นผีได้เหมือนกันไม่ต้องมีตุ๊กแกก็ได้ ไม่บวชเหรอครับยังไม่ถึงเวลาจ้า น้ำพริกหน้าโปรไฟล์ไปซื้อได้เลยจ้า วันนี้ไม่มีคนตื่นคุยจ้าพรุ่งนี้อาจารย์เดินทางแต่เช้ามืดจ้าต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม เดินทางตีสี่บินหกโมงเช้า เดินทางออกจากบ้านตีสี่ถึงสนามบินตีห้า เข้าสนามบินหกโมงเครื่องบินออก ไม่หมด เสพติดการดูดวงทำยังไงคะ มึงจะแล้วมึงจะไปเสพติดทำไมกูกูงงมากกับมึงเลยเสพติดดูดวง คืออะไรล่ะเขาเอากัญชาให้มึงดมหรือไงตอนดูน่ะ พรุ่งนี้น้องๆในทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ตื่นเต้นดีใจกันมากเลยค่ะที่จะจะมาบรรยายข้างในค่ะเราเป็นเจ้าหน้าที่เหรอ เออว่ะใช่หรือเปล่าวะ ไปขอสาระแนดูหน้าหน่อยสิ อ๋อเราเป็นเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเหรอ โอ้ตื่นเต้นเออใช่จริงด้วยเฮ้ย ก็ว่าทำไมเขารู้ว่าในข้างในตื่นเต้นวะ ข้างในเขารู้จักอาจารย์กันด้วยเหรอ บ้านเลขที่สามสิบสามทับห้าดีไหมครับอ่ะแล้วมันเป็นหาอะไรล่ะ มึงอยู่มานานหรือยังล่ะบ้านเลขที่มันจะเป็นหอกอะไรล่ะบ้านเลขที่มันมีดีไม่ดีด้วยเหรอมันส่งจดหมายถึงบ้านมึงส่งของจดบ้านมึงส่ง Shopee Lazada ถึงบ้านมึงก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ มันมีดีไม่ดีด้วยเหรอเลขบ้านเลขที่เนี่ยมึงอย่าไปปัญญาอ่อนตามหมอดูฮวงจุ้ยปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ บ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่มันจะไปไม่ได้อยู่ที่บ้านเลขที่ ปัญญาอ่อนอีกพวกที่บอกว่าบ้านเลขที่มีดีมีร้ายมีเสียเนี่ยนะอีพวกนี้มันปัญญาอ่อนดีไม่ดีมันอยู่ที่สันดานมึงนะมันอยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยู่ที่บ้านเลขที่ โทษทุกอย่างยกเว้นโทษสันดานตัวเอง เจ้าสารการนี้สักยะกินเหล้าทำไมบรรลุโสดาบันได้อ้าวก็กินเหล้าแล้วเขาพิจารณาธรรมได้ไง ก็เหล้ามันไม่ได้อยู่ในมรรคแปดนี่ใช่ไหมล่ะเออก็เป็นหนทางในการพ้นทุกข์ได้กินเหล้าได้ถ้าพิจารณาธรรมได้ก็บรรลุธรรมได้อะ อาจารย์สอนให้คนมีสติปล่อยผ่านให้เป็นแต่อาจารย์เหวี่ยงร้อนตลอด ตั้งสติใจเย็นค่ะอย่าสาระแนจ้า ไม่ต้องสาระแนกับกูจ้าไปหัวกระบาลออกไปจ้า กูจะด่ามึงมีปัญหากูไหมล่ะ โอ้นี่มันต้องตั้งลำใหม่เลยนี่หว่าใช่ไหม ผ่านบ้านอาจารย์แล้วไปตรงนู้นอีกทีหนึ่ง ถ้าเราถือศีลแปดแล้วมีคนยื่นขวดมาให้แล้วเราบอกว่านี่น้ำปานะแล้วมันไม่ใช่ปานะ ไหมคะอะไรของมึงเนี่ย เซียมซีตามวัดเป็นกุศโลบายของทางวัดหรือเปล่าคะเป็นความงมงายไร้สาระจ้าเป็นความเพ้อเจ้อจ้า แตงโมบ้านเลขที่สิบสามดวงไม่ดี ดวงไม่ดีคืออะไรแล้วแตงโมคือใครแตงโมไหนอีกอะ ถ้าเราถือศีลแปดแล้วมีคนยื่นขวดมาให้แล้วบอกว่านี่น้ำปรานะ แล้วมันใช่น้ำปานะไหมคะ ไม่เข้าใจอะอะไรวะงง มึงเล่นมุกอะไรเนี่ยกูงงอะ ดัดฟันทำไมไม่ต้องสาระแนกับกูจ้าฟันกูไม่ใช่ฟันมึง กูไม่ได้เอาหนังยางไปดีดปากมึงแล้วจัดฟัน เหล็กก็เหล็กอยู่ในปากกูอยู่ในฟันกูหนังยางที่ดึงฟันก็ไอ้ฟันกู กูจะจัดไม่จัดหนักหัวกระบาลตัวไหนมึงหนักฟันมึงเหรอกูไปดึงไปเย่อฟันมึงออกจากปากมึงเหรอฮะ สาระแนมาถามกูดัดฟันทำไม เลิกสาระแนเรื่องชาวบ้านก่อนจ้าไม่ต้องไปถามเขามีทำไมทำทำไมมีทำไมไปเลยสาระแน ไปนั่งถามคนในบ้านมึงโดน ตอนผมตกสะพานมีญาติไปดูดวงตอนผมสลบอยู่สามวันถ้าตอนอายุยี่สิบไม่บวชจะมีอันเป็นไปดวงกังวลโว้ยมึงไม่ตายหรอกคนมันจะตายมันก็ตาย เปียไปบวชไวๆเถอะไม่ต้องสาระแนจ้ะเดี๋ยวกูถึงเวลากูบวชเอง มาเป็นเจ้าภาพให้กูสิกูต้องการเงินสักสิบล้านถวายวัดอ่ะมานี่มาเป็นเจ้าภาพให้กูเดี๋ยวกูไปบวชเลยจ่ายไหมล่ะสิบล้านเบาๆ กูรวมได้สิบล้านมาเลยเดี๋ยวกูไปบวช มานี่ถ้ามึงอยากให้กูบวชก่อนไปหามาให้ได้สิบล้าน เดี๋ยวกูบวชให้ ตอนนี้กูมีคุณค่ามากนะมึงมึงต้องเอาเงินสิบล้านมาแลกกับกูสิบล้านถวายวัดป่านาคำน้อยแล้วกูไปบวชให้มา ไลฟ์ ติ๊กต็อก ช่องเดียวจ้า ถ้าแห่ขันหมากไปสู่ขอเมียคนอื่นผิดตรงไหนครับในเมื่อเขายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเขาไม่ได้ว่าผิดจะเขาเรียกว่าหน้าด้านจ้า มึงไปขอเมียคนอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรส แต่มันไม่ใช่เมียมึงจ้าเขามีผัวแล้วมันไม่เกี่ยวกับจดทะเบียนไม่จดทะเบียนมันนอนเอากันทุกคืนมึงเป็นใครล่ะมึงจะแห่ขันหมากไปขอมันอ่ะ ผัวมันอนุญาตหรือยังมันไม่เกี่ยวกับจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนแต่มันเป็นผัวเมียกันมันนอนเอากันอยู่ในบ้านทุกคืน มันไม่ผิดจ้าแต่มึงหน้าด้านไงประเด็นน่ะ กูบอกแล้วพวกมึงไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกมึงรอไว้เอาความจริงฟาดปากมัน แค่นั้นเลย มันจะใส่ร้ายมันจะด่ามึงไม่ใช้นี่มันปล่อยไปเลยมึงรอเอาความจริงมันอย่างเดียว ฟาดอย่างเดียวเท่านั้น มึงไม่ต้องไปอิจฉาละอาใจไม่ต้องไปทุกข์ร้อนไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปเดือดดาล มึงเอาความจริงนะเปิดเผยออกมามันก็กรี๊ดตายแล้วกูบอกให้ ปางตายกระอักเลือด เมื่อกี้เจอที่โรบินสันเออสาธุ ช่วงนี้ผมว่างแล้วผมวาดลายเส้นด้อมทุยไว้ให้เลยไหมครับทุย เข้ามาส่องอะไรอ่ะไม่เข้าใจ เคยโพสต์รูปอาจารย์เบียร์และรูปพระพุทธเจ้าที่ไปฟังธรรม หนึ่งพันสองร้อยสิบ รูปมีคนบอกว่าไม่น่าดูจะตอบยังไงไม่ต้องตอบจ้า มือถือสากปากถือศีลบาปไหมครับ มันต้องดูว่าเขาทำผิดไหมล่ะถ้าเขาทำผิดก็บาปไงผิดศีลก็บาปอยู่แล้ว ไม่เข้าใจงง หนูรู้สึกรำคาญกับชีวิตของตัวเองผ่ารู้สึกว่าการเป็นคนนี่มันน่าเบื่อมาตลอดตอบสนองความต้องการของตัวเองใช่สิมันเป็นทุกข์นะ ถ้าเราไปซื้อหอยแครงในตลาดแล้วเราเห็นเขาลวกหอยแครงเราเอาไปกินเราจะบาปไหมครับบาปจ้า บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ถ้าสิบสามหมูป่าออกจากถ้ำหลวงปลอดภัยจะเลิกกินเนื้อตอนนี้จะเลิก อยากจะกินได้ไหมกินไปเลยจ้า อาจารย์ไลน์หนูแชร์ อาจารย์ไลน์หนูแชร์ อะไรวะ คนปกปิดข้อมูลที่ไม่ดีของตนเองเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อตนเองถือว่าผิดศีลไหมไม่ผิดศีลจ้ะปกปิดแต่เขาไม่ได้โกหกถ้าเขาโกหกนับว่าผิดศีล การปกปิดไม่ได้ผิดอะไรเลยมึงก็ปกปิดทุกคนก็ปกปิดเรื่องที่ไม่ดีของตนเอง ไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ถ้าเขาไม่ได้โกหกไม่ผิด อย่าพิมพ์ซ้ำแล้วก็ก๊อปวาง พิมพ์ทีเดียวพอถ้าไม่ได้เป็นคำถามอาจารย์ไม่ตอบไม่ต้องมาขออะไรทั้งนั้น มีแผนจะไปกราบหลวงพ่อปราโมทย์บ้างไหมครับไปกราบมาแล้วจ้า แต่แค่ไม่ได้ออกโซเชียลแค่นั้นเองไปกราบมาเรียบร้อยแล้ว ไม่นานนี้เอง วันที่สามมกรา พูดคำหยาบผิดศีลข้อสี่ไหมคะไม่ผิดจ้าศีลข้อสี่เรื่องของการพูดโกหกจ้า แต่ก็ไม่สำรวมในสัมมาวาจา หนังสือ pre-order ส่งวันไหนคะน่าจะอีกประมาณสองวันจ้า ส่งพร้อมกันกับรอบที่จะขายวันพรุ่งนี้อ่ะ พร้อมกันพรุ่งนี้อาจารย์ขายหนังสือใช่ไหม หนังสือก็ส่งวันพรุ่งนี้เลย อาจารย์เอามาลงให้ดูหน่อยสิคะลงอะไร แวะมาทักทายวิ่ง วิ่งอะไร ถ้าถูกหวยเย็นนี้จะต้องทำยังไงคะไม่ต้องทำอะไรจ้ะเพราะมึงไม่ถูกจ้า ถ้าเราสร้างโรงพยาบาลเราจะได้บุญแบบ passive income ไหมหลังจากตายไม่ได้จ้าเจตนาเป็นตัวชี้กรรมจ้า มึงไม่ตั้งเจตนามึงก็ไม่ได้เจตนาตอนไหนก็ได้ตอนนั้นมันไม่ได้ไหลเข้ามึงตลอดถ้ามึงไม่ทำมันก็ไม่เข้า พระถวายยาที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เช่นธาตุน้ำแดงจะเป็นการทำให้พระผิดศีลไหมไม่ผิดจ้ามันเป็นตัวเจือปนยาสามารถทำได้เพราะไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดความเมาแต่ว่าไม่ใช่ไปนั่งแดกสักสี่ห้าขวดแต่แล้วมันเมาไม่ได้อะ ทำไมอาจารย์ไม่บวชเป็นพระครับไปดู TikTok กูใหม่จ้า ศึกษาประวัติกูดีๆนะ กูขี้เกียจจะตอบ ซื้อหนังสือมีเก็บเงินปลายทางไหมมีจ้าแต่ตอนนี้ซื้อน้ำพริกก่อนจ้าหน้าโปรไฟล์จ้า เล่นด้วยคนค่ะอะไรวะ จำผมได้ไหมครับเด็กที่เอาพวงมาลัยไปจำได้จ้า เอารูปที่ไปกราบพระอาจารย์ปราโมทมาลงเฟซให้ดูบ้างสิครับไม่มีรูปจ้า ไปกราบแบบเงียบๆจ้าท่านต้องการความสงบไม่ให้ใครไปวุ่นวายจ้า อาจารย์เลยไม่ได้ถ่ายรูปท่านมา ไม่อยากไปรบกวนท่าน ถ้าโดนนกแสกทักจะเป็นอะไรไหมคะเขาเป็นอะไรกับมึงอะทำไมเขาทักมึงได้เขาเป็นหมอดูเหรอนกแสกอะ ฮะ นกแสกบ้านมึงเป็นหมอดูเหรอมีอาชีพเป็นหมอดูแล้วก็ถึงทักมึงได้อะ ทักยังไงวะทักว่ามึงกำลังจะเสียชีวิตอย่างนี้เหรอทักว่ากำลังจะตายเหรอ หรือทักว่ากำลังจะเป็นหนี้เป็นสินเหรอสรุปนกแสกบ้านมึงนี่เป็นหมอดูใช่ไหม ถ้าเราจะถวายเนื้อย่างให้พระย่างฉันเองไม่ได้จ้าพระไม่สามารถรับเนื้อย่างได้ ถ้ารับได้พระก็อาบัติ อาจารย์คะในนรกสวรรค์มีอะไรบ้างคะตายดูสิจ้าแล้วไปดูจ้าเดี๋ยวมึงก็รู้จ้าว่ามีอะไรบ้างลอง ตายดูจ้า แม่แกหลงจำใครไม่ได้ด่าแข่งเราจะเป็นตามปากไหมมันไม่เป็นตามปากหรอกมันเป็นไปตามการกระทำจ้า โดนแฟนทิ้งทำยังไงดีคะหาผัวใหม่สิจ้ามึงจะมานั่งจมปากอะไรกับผัวคนเดิมแล้วมันทิ้งมึงไปแล้วไปหาผัวใหม่โน่น ดีที่สุดคือไม่ต้องมีผัว การถือศีลห้าได้บุญมากกว่าทำบุญที่วัดจริงไหมครับก็จริงอ่ะ ในนรกบนสวรรค์ในนรกมีน้ำพริกอาจารย์ค่ะบนสวรรค์มีชิงช้าสวรรค์ ใช่ในโรงพยาบาลศรีธัญญาก็มีมึงจ้า ทำไมอาจารย์ไม่ลองใส่ชุดสีดำบ้างครับร้อน ผมเป็นผู้ชายแต่แม่เบื่อคำว่าครับควรใช้คำว่าค่ะกับค่ะดีไหมครับแล้วแต่มึงเลยจ้า คนไม่มีสติเตือนไม่ได้จริงๆหรือเป็นกรรมของเขามันก็ทั้งสองอย่าง สุราษฎร์เหรอยังไม่มีกำหนดจ้า กาแฟคั่วเข้มกับคั่วอ่อนแบบไหนมีคาเฟอีนเยอะกว่ากันไม่รู้นะกูไม่ได้ขายกาแฟ ถ้าเราดูแลพ่อแต่เราต้องดุ เพื่อที่จะให้พ่อเข้าใจเหตุผลที่เราต้องทำบาปไหมเราก็อย่าไปโกรธละกันดุก็คือแค่ยืมอาการมาใช้อย่างเงี้ยไม่ผิด แต่ถ้ามึงไม่ได้เอาอาการมาอย่างเดียวเนี่ยคือไปทำอย่างอื่นด้วยอันนี้ผิดนะคือใจเข้าไปร่วมไปโกรธไปไปอาฆาตอย่างเงี้ย
ครับผมหน้ามืดเลย ค่ำเลย
ไม่กล้ากินน้ำพริกของอาจารย์นรกของอาจารย์ค่ะกลัวตกนรกกูไม่มีน้ำพกนรกจ้า จะเล่นอะไรดูด้วยจ้าว่าเขามีน้ำพริกอะไรบ้างจ้า ทำไมสิ่งงมงายในวัดเยอะมากทำให้คนที่เข้าไปไม่เข้าใจเพราะศรัทธา หรือหน้าที่ของชาวพุทธ กูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ